ท่านใช้คำว่ามลภาวะทางความคิดทำไมการตั้งบ่อนการพนันจึงเป็นมลภาวะครับ
ไม่เข้าใจธรรมะไม่รู้ธรรมะไม่รู้ตามความเป็นจริง การไม่รู้ตามความเป็นจริงเนี่ยมันมีปัญหามากก็ว่าคาสิโนเนี่ยก็ประกอบการอันหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ซึ่งประกอบความเสื่อมเป็นอบายอะปายะสถานหรือถ้าพูดได้ตรงกับทุกศาสนาเลยคืออะปายภูมิ มันเป็นสถานที่ที่นำไปสู่ความเสื่อม มันเป็นภูมิแห่งความเสื่อมอะปายภูมิอบายภูมิคือทุกขติมันเป็นสถานที่ประกอบแห่งความเสื่อมไหม ถ้าเป็นความเสื่อมมันก็เป็นเรื่องมลภาวะทางความคิดที่คนคิดนั้นกำลังสร้างมลภาวะให้กับสังคม ให้กับมนุษยชาติมันเป็นการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่มาก เพราะมันจะสร้างมลภาวะในทางจิตวิญญาณที่ให้อยู่ในภาวะของความเศร้าหมองอีกยาวนานมันเป็นการสนับสนุนฝ่ายของอธรรมฝ่ายความเสื่อมให้เกิดขึ้นในสังคมโลก มันมันมันไม่ใช่เรื่องของว่าประเทศชาตินี้สูญเสียหรือสังคมนี้สูญเสียแต่เป็นเรื่องของมนุษยชาติกำลังสูญเสียสิ่งที่ถูกต้องควรคือธรรมะหรือความดีต่างหาก